คดีน้องชมพู่แฉพิรุธปมมือถือ2ซิมลุงพลเคยอ้างโทรบอกป้าแตนน้องชมพู่หายก่อนมัดตัวเอง จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับ ลุงพลหรือนายชัยพลวิภาฐานความผิด3ข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายและกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตำรวจมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์คือกางเกงรองเท้าและเส้นขน3เส้นซึ่งพิสูจน์ได้ว่าลุงพลพาหลานขึ้นภูเขาไปจนเสียชีวิตใช้เวลารวบรวมหลักฐานนานเป็นปีกว่าจะสามารถปิดคดีขอศาลอนุมัติออกหมายจับได้ในครั้งนี้และได้ฟัน3ข้อหาหนักก็คือได้แก่ 1. พรากเด็กอายุไม่เกิน15 ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร 2. ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย 3. กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ก่อนหน้านี้หากย้อนกลับไปตั้งแต่หลังเกิดเหตุใหม่ๆประเด็นหนึ่งที่มีการพูดถึงก็คือมีการสอบปากคำลุงพลว่าเหตุใดพยานหลายรายจึงตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลเอ่ยถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ก่อนคนอื่นทำไมจึงรู้ก่อนใคร ซึ่งคำให้การต่อพนักงานสอบสวนท้องที่นั้นลุงพลอ้างว่ารู้ข่าวน้องชมพู่หายไปโดยภรรยาโทรศัพท์มาบอก แต่หลังจากนั้นชุดสืบสวนสอบสวนได้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของลุงพลทำให้ได้ข้อเท็จจริงว่าลุงพลได้ขายโทรศัพท์มือถือของตัวเองไปก่อนหน้านั้นแล้วลุงพลนำซิมโทรศัพท์ของตนเองไปใส่ในเครื่องของป้าแตนซึ่งเป็นโทรศัพท์แบบ2ซิมดังนั้นลุงพลต้องใช้มือถือร่วมกันกับป้าแตนจึงเป็นไปไม่ได้ที่ป้าแตนจะโทรหาลุงพล เพื่อบอกข่าวน้องชมพู่หายตัวไปคดีน้องชมพู่พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมั่นใจว่าตำรวจและพนักงานสอบสวนยังทำคดีนี้อยู่เพียงแต่เก็บเป็นความลับกำลังรวบรวมพยานหลักฐานมั่นใจว่าตำรวจรู้ตัวคนร้ายหมดแล้วเพียงแต่รอการรวบรวมพยานหลักฐานใหม่ที่จะออกหมายจับได้คดีนี้ที่ล่าช้าตั้งแต่เริ่มแรกรู้สึกเสียดายเพราะ รู้ผลการชันสูตรพลิกศพช้าไปถ้ารู้ตั้งแต่แรกว่าไม่มีร่องรอยการถูกข่มขืนศพมีรอยเหมือนถูกไม้โดนตีที่แผ่นหลังจะทำให้หาตัวคนร้ายได้เร็วขึ้นเชื่อว่าจะจับคนร้ายได้อย่างแน่นอนตำรวจสอบปากคำทั้งหมดต้องมีคนรู้เห็น กับคดีน้องชมพู่คดีนี้ต้องมีคนเกี่ยวข้องหลายคน ทำคนเดียวไม่ได้ทั้งนี้สำหรับคดีน้องชมพู่ตำรวจมีการเรียกชาวบ้านกกอกหลายคนเข้าให้ปากคำหลายครั้งเช่นนายวัชรินทร์ หรือพ่อแบม12ครั้งนายแอมพิษณุพร10ครั้ง นางนารินทร์หรือป้าถอน2ครั้งรวมถึงนายม็อกพยานของลุงพลมากกว่า2ครั้ง ด้านพันตำรวจเอก วิรุธสิริสวัสดิบุตรอดีตที่ปรึกษาอนุกรรมการการปฏิรูปตำรวจเปิดเผยว่าตนมองว่าคดีน้องชมพู่ ผ่านมามากกว่า3เดือนแล้วที่ตำรวจชุดทำงานอย่างเงียบเพราะคดีเดินต่อไปไม่ได้จะจับใครก็ไม่ได้เพราะหาหลักฐานแจ้งจับใครไม่ได้ จากที่ก่อนหน้านี้คิดว่าจะแจ้งจับใครสักคนซึ่งการตรวจ DNA ก็คงไม่พบหลักฐานเพิ่มเติมเพราะถ้ามีหลักฐานก็คงออกหมายจับไปนานแล้ว และคิดว่าไม่มีการค้นหาหลักฐานเพิ่มแล้ว คิดว่าอีกไม่นานตำรวจน่าจะถอดคดีเพราะมาถึงทางตันแล้วทั้งนี้ตนคิดว่าตำรวจเดินพลาดที่ทำให้เป็นคดีการฆาตกรรม ตนนั้นมองว่าควรทำให้เป็นคดีเด็กเสียชีวิตผิดธรรมชาติตั้งแต่แรกเพราะยังไม่มีหลักฐานเอาผิดคนร้ายซึ่งถ้าหากมีหลักฐานค่อยแจ้งจับคนร้ายภายหลังได้การที่เป็นคดีฆาตกรรมแต่หาคนร้ายไม่ได้คดีนี้จึงจบไม่ลงแบบนี้ คดีน้องชมพู่หมอพรทิพย์การันตีซินโคตรอนจับผิดคนร้ายคดีน้องชมพู่ได้จริง ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีสอบถามหมอพรทิพย์เปิดเผยว่าตนไม่รู้ว่าทนายสมเกียรติเป็นคนฟังบทสัมภาษณ์ด้วยตัวเองหรือไม่เพราะ ได้พูดไว้ว่าเครื่องมือซินโคตรอนเป็นเทคโนโลยีที่สูงมากสามารถพิสูจน์ได้ในอนูเล็กๆแต่ปกติจะไม่ใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลยกเว้นว่าเจ้าของเส้นผมมีความพิเศษเช่นกินยาประจำตัวหรือทำสีผม โดยกระบวนการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลว่าเป็นของใครจะใช้แค่2วิธีคือตรวจ DNA และตรวจลายพิมพ์นิ้วมือ เพราะฉะนั้นหากอยากรู้ว่าเส้นผมเป็นของใครต้องใช้วิธีตรวจ DNA แต่เส้นผมและเส้นขนที่เป็นหลักฐานในคดีน้องชมพู่คาดว่าเป็นเส้นผมที่ร่วง จึงไม่มีรากที่จะตรวจหา DNA อย่างไรก็ตามตนไม่เคยบอกว่าเครื่องมือดังกล่าวไม่น่าเชื่อถือเพราะเครื่องมือนี้ความจริงเป็นไฮเทคโนโลยีมากแต่การใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลหรือใช้ตรวจเส้นผมว่าคือเส้นเดียวกันไม่เคยมีคดีใดในประเทศไทยปรากฏมาก่อนว่าใช้เครื่องมือดังกล่าวในส่วนของคดีน้องชมพู่ ตนขอไม่พูดถึงว่า ทำไมตำรวจถึงใช้เครื่องมือดังกล่าวและใช้ตรวจสอบอะไร เพราะตนนั้นไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดีแต่ตนขอฝากไปถึงทนายความของลุงพลว่าให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญ เกี่ยวกับเทคโนโลยีเพื่อจะได้พิสูจน์เรื่องดังกล่าวอย่างละเอียด กรณีตำรวจที่รับผิดชอบคดีน้องชมพู่รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด 16 ชิ้นได้จากที่เกิดเหตุโดยหนึ่งในหลักฐานสำคัญคือเส้นผมทั้งหมด 36 เส้น ความยาวประมาณ 1 เซนติเมตรซึ่งตำรวจพบ DNA ของน้องชมพู่และเส้นผมไร้ราก 3 เส้นจากนั้นจึงนำไปตรวจด้วยเทคโนโลยีซินโครตรอนที่มีความละเอียดระดับนาโนเมตรเพราะเป็นหนึ่งในวิธีการคลี่คลายคดีอาชญากรรมหลายๆคดี คดีน้องชมพู่จับโป๊ะลุงพลทำหลานเสียชีวิตสรยุทธสุทัศนจินดาไขทีละปมจับโป๊ะนายชัยพลวิภาลุงเขยน้องชมพู่ ยังคงต้องติดตามกันต่อยาวๆกับคดีน้องชมพู่หรือเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาอายุ 3 ขวบที่ล่าสุดคุณสรยุทธสุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้ออกมาไลฟ์สดวิเคราะห์คดีน้องชมพู่ผ่านทาง Facebook ส่วนตัวซึ่งเจ้าตัวย้ำว่าเป็นการติดตามข่าวนี้ในฐานะคดีอาชญากรรมคดีหนึ่งที่สลับซับซ้อนเท่านั้นไม่ใช่เป็นการพยายามขยายความเป็นเซเลบของลุงพลแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีนักข่าวช่อง 3 คนหนึ่งที่ได้ลงพื้นที่ติดตามข่าวนี้คดีนี้มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่มีข่าวซึ่งเธอได้ออกมาเปิดเผยกับคุณสรยุทธถึงหลักฐาน ชิ้นหนึ่งที่สำคัญในคดีนี้คือตำรวจพบว่า ในปากของน้องชมพู่ มีรอยช้ำเหมือนมีใครอุดปากเอาไว้ ตอนที่น้องหายตัวไปนั้นคาดว่าน้องอาจจะโดนเอามือปิดปากจนหมดสติ แต่ขณะนั้นน้องชมพู่ไม่ได้เสียชีวิตทีเดียวในทันทีทำให้ผู้ต้องหาเลยอาจจะตกใจ จึงนำร่างของน้องไปไว้ในกอไผ่ก่อนจากนั้นลุงพลจึงไปส่งพระแต่เรื่องนี้ไม่มีใครเห็นเป็นการคาดการณ์เพียงเท่านั้นอีกทั้งตอนนั้น ผู้ต้องหาอาจจะเข้าใจว่าน้องชมพู่เสียชีวิตไปแล้ว แต่ที่จริงน้องยังมีชีวิตอยู่แต่อาการก็ร่อแร่ไม่มีแรงเพราะก่อนหน้านี้น้องกินข้าวไข่เจียวไป1คำและกินน้ำตามไปนิดหน่อยจากนั้นผู้ต้องหาก็อุ้มน้องไปที่ภูเหล็กไฟเพื่ออำพรางร่าง ด้วยการถอดเสื้อผ้าถอดรองเท้าเอาไปวางไว้กระจายกระจายกัน พิรุธในเรื่องนี้คือน้องชมพู่ยังถอดเสื้อผ้าเองไม่ได้และหากพยายามถอดเองก็ต้องพันกันแต่เสื้อผ้าที่ถูกถอดออกมาและรองเท้าที่วางเอาไว้มันดูเรียบร้อยเกินไปที่เด็ก3 ขวบจะทำได้ หลังจากที่ลุงพลบอกว่าตนไปรับส่งพระแล้วเขาก็กลับมาที่บ้านตอนนั้นมีข่าวว่าหลานสาวหายตัวไปจึงมีการตามหาในหมู่บ้านแต่ยังไม่มีการขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟเพราะน้องตัวเล็กคิดว่าไม่น่าจะเดินขึ้นไปบนนั้นได้การตามหาแบ่งเป็นฝ่ายชายและฝ่ายหญิง